ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ย่าย่าจะมาแบ่งปันสูตรไม้ใบ ให้แตกกอไว มีใบใหญ่แข็งแรงกว่าเดิม นี่คืออโกนิมาทรัพย์มงคลนะคะ สามกระถางที่จะนำมาสาธิตให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ นี้จำได้ไหมต้นอะไรเอ่ย รู้จักไหมคะ รู้จักไหม ต้นอะไรเอ่ย คนที่ปลูกอยู่ก็อาจจะรู้จักนะคะ นี่คือผักกุ้ยช่ายค่ะ กุ้ยช่ายก็เป็นไม้ที่เรากินใบนะคะ สองกระถางค่ะ สองกระถางนี้ก็จะก็จะนำมาใส่สูตรเร่งให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ เราจะบำรุงไม้ใบสวย นี่ไม้ใบสวยค่ะ ทรัพย์มงคลและผักกุ้ยช่ายไปพร้อมๆกันนะคะ ไปดูเลยค่ะ สูตรเร่งที่นำมาใช้ในวันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วนะคะ โดยธรรมชาตินะคะ บางอย่างเราก็มีอยู่แล้วค่ะ ตามบ้านนะคะ คือใบก้ามปูผุ แต่ถ้าเราไม่มีใบก้ามปูผุ เราก็สามารถใช้ใบไม้ผุ หรือใบไม้หมักมาแทนกันได้ค่ะ ซึ่งมีธาตุไนโตรเจนสูง ไนโตรเจนบำรุงลำต้นและใบค่ะ ทำให้ดินร่วนซุยและกระถางเรามีน้ำหนักเบาค่ะ ตัวต่อมาคือกาบมะพร้าวสับนะคะ ซึ่งช่วยเพิ่มช่องว่างในดิน ทำให้ดินโปร่ง และรองก้นกระถาง ทำให้ดินไม่รั่วไหลออกค่ะ และปิดปากกระถาง คลุมไว้บนปากกระถางนะคะ ทำให้ความชื้นไม่ระเหยออกทางปากกระถางค่ะ เมื่อย่อยสลายแล้วก็กลายเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้ต่อไปนะคะ ตัวต่อมาก็คือผงชูรสนะคะ เมื่อผงชูรสย่อยสลายจะกลายเป็นกรดอะมิโน ทำให้พืชสามารถดูดซึมไปใช้ค่ะ ทำให้ใบพืชแข็งแรงเขียวนาน ใบเขียวก็เขียวนะคะ ใบแดงก็แดงนะคะ ไม่ใช่ใบทั้งหมดเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะคะ ช่วยเร่งรากพืชรากฝอยให้เจริญเติบโตได้ดีด้วยค่ะ ต่อมาก็คือมูลวัวเก่า หรือว่ามูลวัวหมักก็ได้ค่ะ ซึ่งจะช่วยบำรุงลำต้นรากค่ะ ช่วยปรับโครงสร้างดินให้ดีขึ้นนะคะ ระบายน้ำและระบายอากาศได้ดีนะคะ สามารถเก็บความชื้นไว้ในดินหรือว่าในกระถางได้ดีด้วยค่ะ ต่อมาคือเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่จะมีแคลเซียมโพแทสเซียมนะคะ ซึ่งเป็นสารอาหารที่ช่วยให้พืชแข็งแรงและเจริญเติบโตได้ดีค่ะ ลำต้นแข็งแรงเวลาลมพัดก็ไม่มีปัญหานะคะว่าลำต้นจะหักนะคะ เพราะถ้าลำต้นอ่อนแอลมพัดก้านเขาก็จะหักเลยค่ะ ตัวต่อมาคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เราจะใช้ผสมน้ำในการราดรดต้นพืชค่ะ ซึ่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้นะคะ จะช่วยรากพืชนี้แข็งแรง หาอาหารได้ดีขึ้น ช่วยย่อยสลาย ปุ๋ยต่างๆที่เราใส่ลงไปนะคะ เพื่อนๆ พอเห็นวัสดุที่นำมาใช้ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ว่าเยอะจัง ในการปลูกพืชเรามีอย่างไรใช้อย่างนั้นนะคะ เราก็ปรับให้เหมาะสมกับพื้นที่สภาพพื้นที่ที่บ้านของเรานะคะ นี่เป็นตัวอย่างที่ย่าย่ายกมาให้ดูนะคะ ในชีวิตจริงเราอาจจะปรับไปตามสภาพที่เราทำได้ค่ะ ใบก้ามปูผุกับกาบมะพร้าวสับ สัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ส่วนเปลือกไข่แล้วแต่เราจะใส่ค่ะ เปลือกไข่ต้องตากให้แห้งผึ่งลมก็ได้ค่ะ เราผึ่งลมให้แห้งก่อนนะคะ จึงนำมาใช้ค่ะ ตรงเปลือกไข่นะคะ จะมีความแหลมคมตรงนี้นะคะ หากเราปลูกพืชอยู่ในดินนะคะ ก็จะช่วยป้องกันหอยทากได้ค่ะ เนี่ยเวลาเรานำมาใช้เราต้องทำให้เล็กก่อนนะคะ หรือถ้าเพื่อนๆปลูกพืช ลงในดินหรือในกระถางนะคะ ต้องการป้องกันแมลงก็เอาเปลือกไข่ทั้งลูกนะคะ ที่เราเจาะรูนิดเดียวก็ไปปักไม้และเสียบไว้ค่ะ กำมะถันที่เปลือกไข่ก็จะส่งกลิ่นรบกวนนะคะ ลดการรบกวนของแมลงบางอย่างได้ค่ะ แต่ทุกอย่างอย่าลืมนะคะ ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราเอามาจากวัสดุธรรมชาตินะคะ ไม่มีสารเคมี ก่อนใช้ก็ขยับก่อนนะคะ เวลาขยำใส่ถุงมือค่ะ ถ้าไม่ใส่ถุงมือ เปลือกไข่อาจจะตำมือนะคะ ความแหลมของเปลือกไข่จะตำมือเรานะคะ ทำให้เกิดบาดแผลได้ค่ะ เทส่วนผสมทั้งหมดรวมกันค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะ กาบมะพร้าวสับชิ้นใหญ่ๆต้องเลือกออกค่ะ ย่าย่าจะเลือกไว้รองก้นกระถางค่ะ กาบมะพร้าวสับแต่ละเจ้าจะไม่เหมือนกันนะคะ ยิ่งถ้าเราสับเองนะคะ ชิ้นก็จะไม่เท่ากันค่ะ เราก็เลือกชิ้นใหญ่ๆนะคะ ไว้รองก้นกระถางค่ะ
ลงในต้นไม้เลย
ทรัพย์มงคลอะโกลนิมาต้นนี้นะคะ เป็นสวยค่ะเพื่อนๆ กำลังออกดอกค่ะ ดอกอะโกลนิมาไม่ได้ใช้ประโยชน์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอดอกอะโกลนิมานะคะ ถ้าเราไม่รู้สึกเสียดายก็ตัดทิ้งเลยค่ะ แต่ถ้าเสียดายอยู่ก็ไว้ดูก็ได้ค่ะ
ดอกก็ดอกดอก
นี่
อย่าง
สองดอกเลยนะคะ เพื่อนๆดูสิคะ
เลย
กำลังตูมนะคะ อ่าเวลาตัดต้องค่อยๆตัดนะคะ ถ้าตัดไม่ไม่สังเกตได้ดีนะคะ จะไปเฉือนเอาใบ
ดอกนี่เป็นตัวล่อแมลง
ออกมาแล้วค่ะ อ่าเนี่ยนะคะ
ล่อแมลง
มีสองดอกค่ะ อโกนิมาเราไม่ได้ขยายพันธุ์ด้วยดอกนะคะ
บาน
ถ้าเราปล่อยดอกไว้ที่ต้น
มีรากของดอกก็จะล่อแมลงอยู่แล้วใช่ไหมคะ
จนดอกแก่นะคะ อาดอกจะล่อแมลงมาที่ต้นค่ะ
แมลงมาที่ต้นเลย
แมลงก็ มาที่ดอกเสร็จแล้วนะคะ
มา
เขาอาจจะมา ฝากที่ระลึกไว้กับใบค่ะ
มาขอ
อ่าก็คือมาเกาะกินใบนั่นเองนะคะ
ที่คือ
ย่าย่าก็พูดอ้อมอยู่ได้นะคะ
ที่ผีเสื้อคือ
เนี่ยค่ะตัวอย่างนะคะ เนี่ยแมลงค่ะ
ก็ขอไป
มากัดกินใบนะคะ ผีเสื้อค่ะ
ตัวอย่าง
มาปล่อยลูกน้อยไว้ที่ใบนะคะ
ตัวอย่าง
ลูกน้อยเขาก็เกาะเขาก็เกาะกินใบจนเขาเจริญเติบโตนะคะ เราก็ไม่เห็นค่ะ ถ้าเราเห็นเราก็จับลูกน้อยเขาออกไปค่ะ เราต้องใจร้ายนะคะ ตรงนี้
เราใส่ลงไปสวย
เนี่ยกัดกินใบน้อง แหว่งเลยค่ะ
ซื้อมาได้
อ่า ไม่ต้องเสียดายดอกนะคะ
เราลวก
อ่ากระถางทรัพย์มงคลวางลงไปเลยค่ะ รวบใบขึ้น
แล้วเอาวัสดุ
แล้วเอาวัสดุปลูก
ที่เราผสม
ที่เราผสมไว้นะคะ
ใส่ลงไปเลย
อ่า สุดยอดสูตรเร่งนะคะ ที่เราผสมไว้ โรยไปรอบๆกระถางนะคะ
เติมเติมนะคะก็
เสร็จแล้วเอานิ้วกดเบาๆค่ะ
มือเกลี่ยนะคะไม่ต้องกดขึ้นมาเพราะ
กาบมะพร้าวสับโรยปิดหน้าเลยค่ะ
ปิดเลยนิดนึงใบไม่เหมาะ
ชิ้นนี้ใหญ่ไม่เหมาะกับกระถางเล็กนี้นะคะ
ก่อน
เอาวางไว้ก่อนค่ะ
ทิ้ง
เอาชิ้นพอประมาณนะคะเพราะนี่เป็นกระถางห้านิ้วค่ะ
เลย
โรยปิดปิดหน้าไว้นะคะ จะช่วยกันความชื้นในกระถางไม่ให้ระเหยออกไปอย่างรวดเร็วค่ะ ทำให้ดินในกระถางมีความชื้น และก็จะเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์นะคะ
ใบล่างนี่ก็ดี
จุลินทรีย์จะช่วยทำงานในกระถางนะคะ
เป็นได้ ใบต้นก็
จุลินทรีย์ชอบอยู่ที่มีร่มเงาค่ะ
จะมี
กระถางต่อมานะคะ
อันนี้ผักกาดสัง
มีต้นผักกระสังถอนออกก่อนนะคะ
กินได้นะคะ
ต้นผักกระสังนี้จะงอก เพราะว่าบางทีบางครั้งเม็ดเขาอยู่ในดินนะคะ อถอนออกก่อนนะคะ
แล้วก็ใส่ลงไปเลย
แล้วก็เอาวัสดุปลูกใส่ลงไปเลยค่ะ ในกระถางนี้ดินพร่องลงไปเยอะมากค่ะ กระถางนี้ไม่มีดอกนะคะ
แล้วก็สับ
ทรัพย์มงคลกระถางที่สามค่ะ ทีนี้มาดูไม้กินใบบ้างนะคะ ต้นกุ้ยช่ายนะคะ ต้นกุ้ยช่ายนี้เรากินใบค่ะ เวลาเราตัดลำต้นเขานะคะ ใบกับลำต้นเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่ ให้เราตัดซ้ำภายในสิบห้าวันค่ะ ในกระถางนี้ดินแข็งมากแล้วค่ะ เนี่ยนะคะ ย่าย่าก็เคยใส่ปุ๋ยละลายช้าไว้ ดินแข็งอย่างนี้นะคะ ต้องเปลี่ยนดินค่ะ ย่าย่าจะทำให้ดูนะคะว่าดิน ที่ใช้กับไม้ใบสวย กับใช้กับไม้กินใบ ใช้ร่วมกันได้นะคะ เปลี่ยนดินเหมือนกันทั้งสองกระถางเลยนะคะ กระถางที่สองรากเยอะค่ะ นำน้ำผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปราดรดต้นไม้ที่เราเพิ่งเปลี่ยนดินหรือเปลี่ยนกระถางนะคะ เสร็จแล้ว นำไปวางไว้ที่ร่มก่อน หนึ่งถึงสอง วันค่ะ เฉพาะ กุ้ยช่ายนะคะ ส่วนทรัพย์มงคลอโกนิมาวางไว้ที่เดิมได้เลย เพราะทรัพย์มงคลเราไม่ได้เปลี่ยนกระถางค่ะ เราแค่เติมดินให้ ส่วนกุ้ยช่ายนั้นเราเปลี่ยนกระถางใหม่ เราก็จะได้ไม้ใบสวยนะคะ แตกกอไวนะคะ ทั้งไม้ประดับและไม้พืชผักกินใบ ที่เราใช้บริโภคอยู่ในครัวเรือนค่ะ